ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นไดโนเสาร์นะ วันนี้ได้มีโอกาสไปที่ตลาดนัดมานะ ก็เจอของเล่นชนิดนี้มานะ ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เป็นของเล่นไดโนเสาร์ที่ว่ามีไข่แถมมาให้ด้วย เป็นพลาสติกหมดเลยนะ ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมด แม้แต่ตัวไดโนเสาร์ต้นไม้ไข่ก็พลาสติกหมด ต้นไม้มีให้อย่างละคู่ ไข่มีให้อย่างละคู่ ไดโนเสาร์ก็จะมาอย่างละชนิดเหมือนกัน อย่างละชนิดเหมือนกัน เป็นพลาสติกหมดทุกอย่างเลย ให้มาหลายตัวด้วย ไม่ซ้ำแบบกันเลยนะ แต่สีอาจจะซ้ำกันบ้าง นิดๆหน่อยๆ ยี่สิบบาท ถูกมาก ลองไปหาเดินดูตามตลาดนั้นนะครับ ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ